โอ๊ยตาย โอ๊ยขี้แตกแล้วโอ๊ย
นี่ไง
โอ๊ยแม่ขี้แตกแล้วพาเพลิน
กลัวหรืออะไรกลัวก็โดดมาทำไมล่ะ
กลัวเหลืออะไรโอ๊ยตายเจ็บ อ๋อเอาให้มันนิ่งๆให้มันดูกันดินิ่งๆให้มันดูดิ แม่ไม่ ตายตายเงี้ยโดดหาแม่
เอาไงเอา เอาไงโดนแกล้งแล้วโดนแกล้งแล้ว โดนแกล้งแล้วโดนแกล้งแล้วทำไงทำไงทำไงโดนเป็นจิงโจ้เลย
โอ้ยตายแม่ช่วยไม่ได้
แม่ไม่ช่วย
แม่ช่วยไม่ได้หรอก
แม่ไม่ช่วยแม่ไม่ช่วยเหรอ ไอ้ลบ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  ลบลบ นี่ นิ่งเลยนิ่ง
หลบหลังแม่หลบหลังแม่ เฮ้ยไอ้ต้นไม้ต้นไม้แม่เดี๋ยวเถอะ พอยังอ่ะลูกกลัวลูกกลัวเอากลัวเปล่า
กลัวที่ไหนดูดิเลย อ่ะ การเล่นมา
เฮ้ยเฮ้ยของแม่ของแม่ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหนี่จุกไปหมดเลยเนี่ยมันกระโดดเมื่อกี้ใส่อ่ะ
ขอไอ้นี่อยู่ ขอให้มุดโดดหลบไปไง หนีอ่ะหนีอ่ะหนีเข้ามาในนี้
ป้าเก็บแล้วไม่ต้องกลัวแล้วไปนอนไป ไป แม่ไม่ช่วยหรอกนะอยู่หลังหลบหลังหลบหลัง กู ป้าเขาเก็บแล้วลูก ไม่มีแล้ว หายไปแล้วเออไปเข้าที่นอนไม่มีแล้ว
บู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  อะไรอะไรอะไร แกล้งหน่อยเดียวเองแกล้งหน่อยเดียวเอง แกล้งหน่อยเดียวเอง แกล้งหน่อยเดียวเองแกล้งหน่อยเดียวเอง ไปนอนไป
นอนได้แล้วป้าปิดไฟแล้วนะ
นอนได้แล้ว เดี๋ยวเอาอีกนะเดี๋ยวนะกัดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาใหม่นะ
มันเอาคืนพาเพิ่มมันเอาคืนป๋ามัน
ลงลงลง
แกล้งมัน
เอาไม่นะเอาไม่นะ เอาไม่น เอาแล้วเนี่ยเอาแล้วเนี่ย หนีเหรอหนีหาแม่เหรอ
แม่ก็ไม่ช่วยอะไรได้หรอก
เนี่ยไม่เอาเลยอ่ะ
เออ ซนน่ะกาก้านเราอ่ะไปนอนได้แล้ว คือเดินตามแม่ตลอดช่วยด้วย
แม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ไม่ต้องเลย
แม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย
ไม่ต้องเลย
เอาไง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 
ดูเพจกำแพงดิพาเพลินมันเลียไว้อ่ะ เดี๋ยวมันต้องเช็ดออกนะ
นอนไปเลย นอนไปเลยนะ
เออนะนอนนะ จากที่หนีตายเมื่อกี้นี้ ดูอาซาละหมดฤทธิ์ละเข้าที่เขาละตอนนี้เขาจะนอนตรงนี้ประจำ แล้วเดี๋ยวพอเช้าเขาก็ตื่นขึ้นมาป่วนแม่โอกับป๊าบนที่นอน ถอนหายใจด้วยนะ มีถอนหายใจอ่ะโอเคโอเคไม่นินทาไม่นินทาหลับไปนอนโอเคโอเค